ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ U Like Clinic สาขาเมเจอร์รัชโยธินค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นสาขาที่ สอง แล้วค่ะของ U Like Clinic นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในโครงการ Avenue ค่ะ อยู่ด้านหลังของห้างเมเจอร์รัชโยธินนั่นเอง การเดินทางไม่ยาก แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีบริการแบบครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟิลเลอร์โบท็อกร้อยไหมนะคะ หรือใครที่อยากจะมาทำทรีทเมนต์เนี่ยที่นี่เนี่ยถูกมากๆค่ะ ราคาคอร์สนะคะ เริ่มต้นแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แล้วสาขานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง บี ที เอส สถานีรัชโยธินแล้วค่ะ แนะนำให้ใช้ทางออกที่ หนึ่ง หรือ สอง นะคะ เดินมาก็จะเจอสกายวอล์กแบบนี้ แล้วก็เดินตามทางนะคะ ป้ายนี้เลยค่ะ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะ จะเข้าห้างได้ง่ายที่สุดค่ะ ตามมาเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ นี่เป็นทางเข้านะคะ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เดี๋ยวเข้าไปด้านในเลยค่ะ ค่ะพอเข้ามาในห้างแล้วนะคะ ก็เดินตรงไปได้เลยค่ะ ตรงจุดขายตั๋วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเจอป้ายที่เป็นไปโครงการอเวนิวค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเจอจุดขายตั๋ว แล้วก็จะมีป้ายให้เดินไปตามทางเชื่อมด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตามทางเชื่อมตามป้ายบอกเลยค่ะ พอเราเดินออกมาจากศูนย์การค้าเมเจอร์รัชโยธินนะคะ เราก็จะเจอสะพานไม้ที่เป็นทางเชื่อมแบบนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะเดินตรงเข้าไปบริเวณด้านหลังของโครงการอเวนิวค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยค่ะ พอเราเข้ามาที่โครงการเอเวนิวแล้วนะคะ ให้สังเกตจะมีป้ายทางเชื่อมที่เขียนว่า เอส ซี บี นะคะ ให้เดินตามทางป้ายทางเชื่อมไปเลยค่ะ เดินตรงไปเลยค่ะ เดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอทางเชื่อมทางที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เพื่อเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่ง และเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยค่ะ มาด้านในแล้วนะคะ จะเห็นบันไดอยู่ทางด้านขวามือ เดี๋ยวพอเราลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย เราก็จะเจอร้านอเมซอนนะคะ ซึ่งคลินิกของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับร้านกาแฟอเมซอนเลยค่ะ ค่ะพอเราลงบันไดมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอร้านอเมซอนค่ะ แล้วก็ถัดจากร้านอเมซอนเนี่ยก็จะเป็นคลินิกของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะมาไม่ยากเลยตั้งแต่ บี ที เอส มาจนถึงหน้าคลินิกของเราเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเดินตามทางเชื่อมมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วนี่ก็คือคลินิก U Like คลินิกของเรานั่นเองค่ะ ค่ะพอเราเปิดประตูเข้ามาในคลินิกนะคะ จุดแรกเลยที่ลูกค้าจะเจอค่ะ นั่นก็คือในส่วนของเคาน์เตอร์นั่นเองสำหรับตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะออกแบบด้วยลวดลายหินอ่อนนะคะ ที่มีความ modern ผสมผสานกับความ luxury นั่นเอง มองไปด้านหลังนะคะ ก็จะมีเห็นว่าเป็นกระจกนะคะที่ทำในรูปแบบของรูปทรงเพชรนะคะ ที่วางสลับสับกันไปมาแบบนี้นะคะ ก็จะให้ความ luxury ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แล้วพอเรามองไปด้านบนค่ะ เราจะเห็น chandelier นะคะ ที่ห้อยอยู่แบบนี้สวยงาม ยกความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ มาต่อในโซนของที่นั่งของลูกค้านะคะ ก็ทำเป็นลวดลายหินอ่อนเหมือนกัน แล้วสีที่ให้เนี่ยก็เป็นสีเขียว สีเทาขาวแบบนี้สลับกันนะคะ ให้ความรู้สึกสบาย มีความ luxury สวยๆค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของคลินิก U Life ของเรานะคะ เราจะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี แบบนี้นะคะ วางไว้ ข้างใต้นะคะของที่นั่งทุกจุดเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่เข้ามาใช้บริการนะคะ แล้วกลัวว่าแบตโทรศัพท์จะหมดนะคะ ในระหว่างรอรับการบริการเนี่ยหมดกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยค่ะ เพราะเรามีให้บริการอยู่ทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะที่ด้านในค่ะ เริ่มกันที่ห้องแพทย์นะคะสำหรับสาขานี้เนี่ยจะมีแพทย์ประจำทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโบท็อกซ์ fat filler ค่ะ มาที่ห้องนี้ได้เลย ถัดมานะคะจะเป็นห้องที่ให้วิตามินผิว โดยการให้วิตามินผิวนะคะ ที่นี่จะทำโดยแพทย์วิชาชีพค่ะ มีเป็นโซฟาสองที่นั่งด้วยกัน แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นห้องทรีทเมนต์กับเลเซอร์ค่ะ ส่วนนี้จะบริการในเรื่องของพวกทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ เลเซอร์ลดรอย รอยดำ รอยแดง กำจัดขนค่ะ ต้องบอกว่าจะเห็นได้ว่าในการรับการบริการของ U Life Clinic เนี่ยเราจะให้ความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเป็นอย่างมากเลย มีม่านปิดให้อย่างมิดชิดนะคะ แล้วก็มีเตียงไว้ให้บริการมากถึง สิบเอ็ด เตียงด้วยกันค่ะ นี่ก็คือ U Life Clinic นะคะ สาขาเมเจอร์รัชโยธินค่ะ โดยเราจะพร้อมเปิดให้บริการเนี่ยในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึง สองทุ่มครึ่งของทุกวันเลยค่ะ เคสสุดท้ายนะคะ รับจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาขาเอกมัย หรือสาขาเมเจอร์รัชโยธินนะคะ คุณซื้อคอร์สที่ไหนสามารถไปทำได้ทั้งสองสาขาเลยค่ะ ยกเว้นตัว Duo Yellow เท่านั้นนะคะ ที่จะต้องทำที่สาขาเอกมัยเท่านั้นค่ะ และยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับช่องทางการติดต่อ Facebook Page U Life Clinic ค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ